บานโป่งเลย อ่ะได้หนึ่งตัว เออกระมัง
กระมัง โดนปลากัด มาแล้วครับผมนะครับแต้มแรกนะครับผมวันนี้ไม่แห้วแล้วนะครับปลากระมัง อ่า
โอ้โอ้โห
สังกวาดเลย <laughs> มาครับอีกหนึ่งแต้มนะครับผมนี่ของนักเกียรตินะครับนักเกียรติโอเคสังกวาดครับ มาแล้วครับมาอีกหนึ่งแต้มกระมังอ้าว วัดกันไม่หวัดไม่ไหวครับผม
กลับมาอีกแล้ ว
มาอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งแต้มเฮ้ยตรงนี้สังกวาดเว้ย
แล้ว อะไรเนี่ย มาเป็นฝูงเลยมั้ง
เป็นฝูงเลยครับผม โอเค อยู่ไหม
ปลาใหญ่จริงๆปลาใหญ่จริงๆเออคันสิแข็งแข็งผมเนี่ย
ฮะ ไง เออ
หายหลุดแล้ว
ฮะ
เห็น รู้ว่าปลาใหญ่
หายใหญ่หิน
อยู่ไหมอ่ะอยู่เฮ้ยอยู่ด้วย นะ
ใหญ่อุ้ยใหญ่
ฮะ
ใหญ่อุ้ย
ปลากระมัง <laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูสายปลานะ ฮะ ปลาพรมดิ
ก็มัง บาน
ปลาพรม
นี
เห็นไหมปลาพร่มเออปลาพรมบอกแล้วโอ้ยเอาแล้วอะไรนะเล็กๆนะ
เล็กๆมิต้าไม่
เออ
ใหญ่ๆมิต้าชอบ
นี่เนี่ยครับลุงเขาไม่เอาของเล็กนะเขาเอาของใหญ่นะนี่ปลาพรมครับปลาพรม
เล็กๆมิต้าไม่ใหญ่ๆมิต้าชอบ
ห้ามาแล้วพี่
<laughs> มาอีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มที่ห้านะเนี่ย
นี่ดูดู
ดูฝ่ามือเลย <laughs> อ่ามันจะหมานมันจะหมานคนเดียวแล้วมั้ง
จริงเลย โอ้โห
ทำไมติด เฮ้ยมาแล้ว
อย่า อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
โอ้โหเหี้ยทำไมมาอย่างนั้นล่ะ โอ้น้ำมันแรงน่าดูเลยอะ เละเทะเลยอะเละเทะ
หมานสังกวาสจริงๆ
อะไรเนี่ย
เหยื่อหมด หรือไง
แววมันพิกลพิกล
เหยื่อดิ น่าจะฟาว อ้าวแอบมาอีกหนึ่งแต้มนะครับผมปลากระมัง มาครับนะนะครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับของนักเกียรตินะครับผมกินไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับผม
มาอีกแล้วครับ
ไม่ได้พักเลย ก็สวัสดีครับผมสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็พามา ตกปลาหน้าดินนะครับผมหมายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ หมายนี้นะครับอยู่ตรงข้ามกับวัดเยื้องนะครับ ก็ตอนนี้ลงเบ็ดกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มากันทั้งหมดสามคนนะครับผม นะครับจะมี โนตินะครับผมอยู่นู่นนะครับลงเรือ แล้วก็มี โน่นนะสมเกียรติอยู่โน่นคนครับ ครับผมก็ตอนนี้ครับก็ ผลประกอบการก็ได้อยู่ประมาณ เก้าตัวได้มั้งครับผม ก็กินช่วงตอนมาทีแรกนะครับกินแบบ เอาไม่ทันเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เริ่มทิ้งช่วงเงียบเพราะว่า น้ำมันไหลแรงนะครับ น้ำไหลไหลแรงมากเลยเราตีเบ็ดไป กลางแม่น้ำนะครับแล้วก็มันพัดสายพัดตะกั่วเข้าชายตลิ่งหมดเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็นั่งลุ้นกันอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูช่วงบ่ายๆอีกทีนะครับว่าน้ำมันจะนิ่งให้เราหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนกินนงกินน้ำกินกาแฟกาแฟอะไรกันไปก่อนนะครับผม ครับ เดี๋ยวถ้าปลาไม่กินก็เดี๋ยวจะล่อเสือแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับผมนะครับเดี๋ยวไป ลุ้นพร้อมๆกันครับผม
มาแล้วมาแล้ว
มา
เอ้ยมังมัง
เห็นไหมมันกินเหยื่อใหม่จริงๆ
มันกินไม่ไกลนะ
กินไม่ไก่มาครับผมนะครับอีกหนึ่งแต้มนะครับผมอันนี้เป็นแต้มที่สามของผมนะ ก็ปลากินไม่ไกลนะครับผมกินไม่ถึงครึ่ง ไม่ถึงครึ่งแม่น้ำอ่ะ ไม่ต้องตีไกลมากนะ เนี่ยครับอันนี้คันแค่ห้าฟุตแปดเองครับผมตีไปเนี่ย โอเคครับผม มาอีกหนึ่งแต้มนะครับปลากระมงครับผม ปลาว่ะ
ฮะ
ปลา
ถึงยังไง เนี่ยสวายหรือปลากายรู้มันขึ้นอยู่เนี่ย
เป็นปลากาย
น่ะไหม
นี่ตะพากเนี่ย
เอ๊
เออ
อ๋อเนี่ยที่พี่บอกผมอะ
เนี่ยตะพากตัวยาวเหมือนตะเพียนไหมล่ะแต่มันยาว
ตะภาค เออ
ไหนไหน
เนี่ย
ตะภาค
เออ
ตะพาก
ผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
เออ เออ
เนี่ยครับผมนะครับ
เหมือนตะเพียน
เหมือนตะเพียนนะครับแต่เป็นตะพากนะใช่ป่ะไม่รู้นะผมว่าน่าจะใช่นะนะเนี่ยตัวมันยาวเห็นไหมมันเหมือนกับตะเพียนเลยครับแต่ว่าตัวมันยาว โอเคครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม
ได้ครับเบ็ดเกี่ยวมือเขาแล้ว
เอาเข้าแล้ว
จ้า
เอาเข้าแล้วนะ
ข้างอีกแล้ว
ผมเปล่า
จริงๆอ่ะติดเหงือกมา <laughs> เข้าตัวเลยนั่นแหละ
เอ้ย
ปลาอะไรกระมัง
ก็มัง
กระมังนะครับมาอีกหนึ่งแต้มครับผม
ก็มังสิข้าง
ขันเกือบล่วงน้ำนะครับผมนะครับ
ปลาแม่งแดกย้ายลิงหมดเลย
มาดูกันนะครับว่าปลาอะไรนะครับ
ไปที่ข้าง
ดูกันนะครับว่าเป็นกระมังหรือตะโกรกครับผม
ขึ้นมาแล้วโชว์โชว์ผลงานหน่อย
อ่าปลาพรมเหรอ อีกาโอ้ปลาเพี้ยมาแล้ว
เพียเลยกา
เนี่ยแหละตัวเดียวกันเพี้ยกับกาตัวเดียวกัน
เอ้ครับ
มาแล้วปลาเพี้ยกับกาดำนะครับผมมาแล้ว
เงียบ เงียบกริบ
แล้ว
เงียบกริบ
นี่ครับมาแล้วครับตัวนี้ก็ครึ่งโลกว่าได้มั้งเนี่ย
ขวาขึ้นขวา
ครึ่งโลกว่าสวยๆครับผมนะครับเดี๋ยว ลง กระชัง ของเรานะครับผม
เฮ้ย
เอาแล้วได้อยู่ได้อยู่ครับผมเออ
อ่า แน่ครับ
เนี่ยมาอีกแล้วนะครับนานะครับ
ไม่รู้ปลาอะไรกินเนี่ย
กินคู่เลยนะสองปลาอะไรเนี่ยปลาแปบใช่ไหม
ปลาแปบ
ปลาแปบเนี่ยของลุงตีนะสองครึ่งไอ้สองตัวแต่ว่าเหลือมาตัวครึ่งนะครับ เนี่ยครับน่าจะเป็นปลาใหญ่กัดนะไม่รู้ปลาอะไรนะครับ
โอ้
อยู่ไหม
ไม่อยู่
อยู่ว่าหัวทิ่มหัวตำเลยนะ
อยู่เว้ย
อยู่อยู่
ค่อยหมุนค่อยหมุนเบ็ดไม่ดี
ดูครับปลาอะไรครับหัวทิ่มเลยครับ
โอ้
โอ้ยปลาเพี้ยปลากา
มาแล้วปลาเพี้ยปลาเพี้ย
มาเล็กๆอะไรนะ
เล็กๆมิต้าไม่
อ่าใหญ่ๆ
มิต้าก็ไม่
<laughs> โอเคไซส์สวยครับ
ใช่เสียเสียเสีย
เนี่ยลุงตีเขาบอกปลาเล็กไม่เอานะเอาปลาใหญ่ กำลังย้อนแสง
แสงแสง
อืม
แต้มที่เก้า
โอ้เสียงดังด้วยนะแต้มที่เก้าอ่ะ
หมุนไปไม่ได้ โอ้ยสู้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  แน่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 ยังยังอีกยังอีก อันแน่โอ้โหถึงว่าไม่หนักจังพวกคุณเลย เน่โอ้โกโกโกอันนี้โก
เฮ้ยตะโกกโอ้โห ตะโกกตะโกกมาแล้ว
โกกมาแล้ว โกกมาแล้ว
เนี่ยครับนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงที่รอปลาเข้านะครับ ก็นี่นะครับผมก็จะกางเต็นท์กันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนั่ง ชิวๆกันอยู่นะครับมีร่มก็ สบายหน่อยครับ บรรยากาศ นี่นะครับคันเบ็ด ของนักเกียรติสี่นะครับของผมห้านะครับของลุงติอีกสามครับ
ดีแมวที่นอนมาด้วย
ทำเลดีมากเลยครับเนี่ยเผลอๆอาจจะนอนค้างคืนนี่เลยนะครับ นี่แน่ดูตรงครับ
จะไปเดินเตะสายเขาล่ะ
วัดอีกแล้วจึง นี่ เบาวิว
นี่นี่
อ้าวมีมีจัดไป แต้มที่ห้า
นี่ เอ๊ะยังไงขึ้นมาชักเบาๆอ่ะ
เล็กๆมิต้าไม่
เมื่อกี้ยังหน่วงอยู่เลยอ่ะ
แห้วไปสองแล้วนะอย่าให้ถึงแห้วสามนะ
สายขวาไปหมดแล้วนะ
อ้าว ว่าแล้ว
เบา
ไอ้เหี้ยแห้วสามแล้ว
อ้าวเล็กๆไม่ใหญ่ ดูสิ
กินคันนู้นเรามาละคันคันนู้นเรามากินคันนี้เว้ย
เออ
นี่อย่าหลุดนะเว้ย
ตะโกกว่ะ
ไม่รู้ปลาอะไรวะ
โกก
แรงกูด้วย
โอ้ยปากกา โอ้โห หูย เฮ้ยเฮ้ย
เล็กๆมิต้าไม่
โอ้โห แน่นอนว่ากินนมบังปังบูด
เล็ๆขนมปังบูดนะครับเล็กๆมิต้าไม่
โอ้โห แน่นอนครับอะไรนี้
เอาดิคนกลางอ่ะ ใครวะพี่ ป้ามันก็เด้งอยู่นะคัน ไม่ได้ฟรีเขาเปิดอยู่ตลอดเลย ไม่ทำอะไรเลย
โอ้ปลา ปลาปลา แม่งแดกเหยื่อบูดจริงอะ
เล็กๆมิต้าไม่
อะไรเนี่ย
เล็กๆมิต้าไม่ ใหญ่ๆมิต้าเอา
เฮ้ยสู้ด้วยตะโกกแน่ว่ะตัวเนี้ย
เล็กๆมิต้าไม่
เฮ้ย
ใหญ่ๆมิต้าเอา
เฮ้ยมีไซส์ว่ะตะโกก โอ้โห
เฮีย
ปลากาอีกแล้ว
เล็กๆมิต้าไม่
โอ้โห แน่นอน
ใหญ่ๆมิต้า
แน่นอนแน่นอนโอ้โห อยู่อยู่ อยู่
เบาวิวเลยพี่
อยู่ไหมไม่อยู่
น่าจะอยู่ มันไม่หนักโอ้อยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่อยู
แต่คงเป็นปลากระมังมั้ง
่
เอ้า มาอีกหนึ่ง้มาอีกหนึ่ง
มาอีกแล วมาอีกหนึ่ง โอเค
มันติดแล้วเนี่ยมันติดแล้ว
ติดแล้ว โอ้อีกแล้วฮะ อยู่ดิ ว้าวไง ว้าว <laughs> เฮ้ยได้ปลาเล็ก โอ
ไม่เล็ก้ไม่เล็ก
ย กำมังกำมัง
เขาไม่เล็กมองนี
โอเค นี่
่
อยู่ปะกระชากทีเดียวเฮ้ยเหมือนอยู่นะ
บอกวะ
หรือติด
หมาติดดินดา เฮ้ยบอกวะ ทำไมมันหนักจังวะ
เฮ้ยเหมือนอยู่ว่ะ
ปลาอะไรวะ
เฮ้ยปลาใหญ่ด้วยปลาใหญ่ด้วย
เอ้ยหลุดเลย
อุ้ย ผมว่าเบ็ดง้างว่ะ
ติดหินว่ะ ใหญ่
เออ ง้างอ่ะ
น่ากลัว
ง้างป่ะหรือขาด
เนี่ยเบ็ด
ง้าง นี่ ดูสิ
เออ
เฮ้ยเนี่ยอันนี้เบ็ดพอดีเบ็ด
นี่ง้าง
ง้างหน่อยนึง
แข็ง
ง้าง
ง้าง
เฮ้ยเดี๋ยวแข็งป๊ก ดู
อยู่ เฮ้ยมีไซส์ด้วยเนี่ย
ไม่มาซื้อจังอ่ะ เฮ้ยไม่วิ่งเลยอ่ะ
ไม่ ไม่สู้เลยไง
อืม เนี่ย
ต่อดิ
สู้ป่ะไม่ต่อมันยึกยึกไหม
ไม่เยอะเลย
ไม่ยึกเลย
ของผมก็อย่างนี้แหละเมื่อกี้
โอ้โน่นโน่น
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยยึกยี่ทำไมไม่สู้โอ้โห
เล่นเล่นเล่น
เฮ้ย
เมื่อกี้ของผมอย่างนี้
ทำไมมันมาทู่อย่างนั้นวะน่ะ
ผมเปิดแก๊สไว้เล่นหน่อย
ของผมก็อย่างนี้แหละเมื่อกี้เนี่ยยึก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 เนี่ย
เฮ้ย
ปลาอะไรวะ
พอทื่อมาอย่างนี้แหละตอนแรกนึกว่าติดไอ้ถุงไง
เออ
อยู่
เฮ้ยเฮ้ยมีหนวดด้วย โอ้โหกุ้ง
นั่นว่าแล้วอย่าไปเล่นกุ้ง
เฮ้ยแต่มันทู่มา ทู่หนักมาเลยนะน่ะ
โอ้โหไม่น่าดึงแรง
ครับผมนะนะครับเนี่ยครับผลงานปลารวมของเรานะครับผมวันนี้นะครับก็ใสสวยๆสวยๆเลยครับผมหลายแต้มอยู่นะครับผม โอเคครับเนี่ยครับผม โอเคครับผมไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามมาด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ